สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูแปมจิราพรอาตวงศ์นะคะ ในรายวิชาภาษาไทยป .สาม ค่ะ และวันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องคำคล้องจองและก็คำขวัญค่ะ
จุดประสงค์ของการเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถบอกความหมายของคำคล้องจองได้อย่างถูกต้องค่ะ สอง นักเรียนสามารถยกตัวอย่างคำคล้องจอง และใช้คำคล้องจองได้อย่างถูกต้อง สาม นักเรียนสามารถเขียนคำขวัญตามหัวข้อที่กำหนดได้ค่ะ ขอบข่ายของบทเรียนค่ะ มีความหมาย หลักการใช้ และก็ตัวอย่างค่ะ ต่อไปเรามาดูความหมายของคำคล้องจองกันค่ะ คำคล้องจองหมายถึงคำที่มีเสียงสระเดียวกันค่ะ ถ้ามีตัวสะกดก็จะอยู่ในมาตราเดียวกันค่ะ วันนี้ค่ะ เรามาดูคำคล้องจองหนึ่งพยางค์กันค่ะ คำคล้องจองหนึ่งพยางค์แบ่งออกได้เป็นสองประเภทนะคะ ประเภทแรกคือ แบบไม่มีตัวสะกดค่ะ เด็กๆมาดูตัวอย่างกันนะคะ ถ้าแบบไม่มีตัวสะกดเช่น กา มา ตา ยาค่ะ ประเภทที่สองคือ แบบมีตัวสะกดตัวอย่างนะคะ ยาย ขาย ป้าย อาย เด็กๆสังเกตด้วยนะคะว่าจะออกเสียงเพียงแค่หนึ่งพยางค์นะคะ ประเภทที่สองค่ะ คือการออกเสียงสองพยางค์นะคะ การออกเสียงสองพยางค์ก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทเหมือนกัน ประเภทแรก ให้สังเกตที่พยางค์ของกลุ่มแรกค่ะ หมายความว่าดูพยางค์สุดท้ายของกลุ่มแรกนะคะ จะมีเสียงคล้องจองกับพยางค์แรกของกลุ่มหลังค่ะ เด็กๆลองสังเกตค่ะ ความดี มีอยู่ คู่กัน ฝันหวาน ดูนะคะ ดูดูสีหรือไม่ก็ลูกศรที่คุณครูโยงให้นะคะ ประเภทที่สองค่ะ ประเภทที่สองของคำคล้องจองสองพยางค์นะคะ ก็สังเกตที่พยางค์สุดท้ายของกลุ่มแรกเหมือนเดิมค่ะ จะมีเสียงคล้องจองกับพยางค์ที่สองของกลุ่มหลังค่ะ ดูนะคะเด็กๆ นักเรียน หมั่นเพียร อ่านเขียน วนเวียน เด็กๆลองสังเกตนะคะ คำที่ครูแปมเล่นสีหรือโยงลูกศรนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ เป็นคำคล้องจองสามพยางค์นะคะ ถ้าเป็นคำคล้องจองสามพยางค์ก็จะแบ่งออกเป็นสามประเภทเหมือนกันค่ะ ประเภทแรกค่ะ เด็กๆก็จะสังเกตที่พยางค์สุดท้ายค่ะ สังเกตที่พยางค์สุดท้ายของกลุ่มแรก จะมีเสียงคล้องจองกับพยางค์แรกของกลุ่มหลังนะคะ สังเกตตัวอย่างด้วยค่ะ เช่น ตั้งใจเรียน เพียรศึกษา หาความรู้ ดูลูกศรที่ครูแปมโยงนะคะ ประเภทที่สองค่ะ ประเภทที่สองเราก็ยังสังเกตอยู่ที่พยางค์สุดท้ายของกลุ่มแรกค่ะ จะมีเสียงคล้องจองกับพยางค์ที่สองของกลุ่มหลังนะคะ ดูตัวอย่างค่ะ เราทุกคน ฝึกฝนงาน ประสานใจค่ะ ดูดูที่ลงสีหรือไม่ก็ลูกศรที่ใช้โยงนะคะ ประเภทที่สามค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เรายังสังเกตกลุ่มแรกของพยางค์สุดท้ายค่ะ จะมีเสียงคล้องจองกับพยางค์สุดท้ายก็คือพยางค์ที่สามของกลุ่มหลังนะคะ สังเกตกันนะคะ รักแผ่นดิน ไม่โกงกิน เก็บทรัพย์สินค่ะ เด็กๆลองสังเกตคำคล้องจองสามพยางค์ทั้งสามชนิดนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูคำคล้องจองสี่พยางค์ค่ะ คำคล้องจองสี่พยางค์ก็จะแบ่งออกเป็นสี่ประเภทสี่ชนิดเหมือนกันค่ะ ชนิดที่หนึ่งค่ะ เด็กๆก็จะสังเกตอยู่ที่พยางค์สุดท้ายของกลุ่มแรกเหมือนเดิมค่ะ จะมีเสียงคล้องจองกับพยางค์แรกของกลุ่มหลัง ซึ่งคำว่าสี่พยางค์จะออกเสียงทั้งหมดสี่ครั้งนะคะ เด็กๆดูตัวอย่างค่ะ ทรัพย์สินเงินทอง ของใช้ในบ้าน ร้านขายหนังสือ เด็กดูนะคะ พยางค์สุดท้ายของกลุ่มแรก จะสัมผัสคล้องจองกับพยางค์แรกของกลุ่มหลังนะคะ ต่อไปเลยค่ะ เป็นคำคล้องจองสี่พยางค์ชนิดที่สอง เหมือนเดิมค่ะเด็กๆ คือเราจะสังเกตที่พยางค์สุดท้ายของกลุ่มแรก จะมีเสียงสัมผัสคล้องจองกับพยางค์ที่สองของกลุ่มหลัง ดูนะคะ เด็กไทยวันนี้ ต้องดีต้องเก่ง รีบเร่งค้นคว้า ดูสี่พยางค์ค่ะ พยางค์สุดท้ายของกลุ่มแรก สัมผัสคล้องจองกับพยางค์ที่สองของกลุ่มหลัง ดูนะคะ นี้ ดี เก่งกับเร่งใช่ไหมคะ ต่อไปเลยนะคะเด็กๆ เรามาดูคำคล้องจองสี่พยางค์ชนิดที่สามกันค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะสังเกตพยางค์สุดท้ายของกลุ่มแรกค่ะ จะมีเสียงคล้องจองกับพยางค์ที่สามค่ะ เด็กๆ จะคล้องจองกับพยางค์ที่สามของกลุ่มหลังค่ะ มาดูตัวอย่างค่ะ เดินทางท่องเที่ยว ลัดเลาะเลี้ยวไป ทานน้ำไหลหลั่ง งดงามฝังใจ คำไหนคล้องจองกันล่ะคะ พยางค์สุดท้ายค่ะ สัมผัสคล้องจองกับพยางค์ที่สาม พยางค์สุดท้ายค่ะ พยางค์สุดท้ายค่ะ เด็กดูที่ครูแปมโยงลูกศรด้วยนะคะ นี่คือคำคล้องจองสี่พยางค์ชนิดที่สาม สังเกตพยางค์สุดท้ายสัมผัสกับพยางค์ที่สามนะคะ ต่อไปค่ะคำคล้องจองสี่พยางค์ชนิดที่สี่เราก็จะสังเกตอยู่ที่พยางค์สุดท้ายของกลุ่มแรกเหมือนเดิม มีเสียงสัมผัสคล้องจองกับพยางค์สุดท้ายหรือพยางค์ที่สี่ของกลุ่มหลังค่ะ ดูตัวอย่างก่อนนะคะ หมอเพลงลำแคน แห่งเมืองขอนแก่น อีสานดินแดน มีค่านับแสน เด็กๆสังเกตนะคะ พยางค์สุดท้าย จะสัมผัสคล้องจองกันค่ะ สระแอแม่กนนะคะ นี่คือคำคล้องจองทั้งสี่ชนิดเลยนะคะ ของสี่พยางค์ เด็กๆลองทบทวนแล้วก็ลองสังเกตนะคะ เรามาดูความหมายของคำขวัญกันนะคะ คำขวัญหมายถึง ถ้อยคำหรือข้อความคำคล้องจอง หรือบทกลอนสั้นๆค่ะ เพื่อให้อะไรคะ จดจำได้ง่ายนะคะ โดยคำขวัญค่ะ จะนิยมใช้เป็นถ้อยคำหรือข้อความที่แต่งขึ้นเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจค่ะ แสดงอุดมคตินะคะ สองค่ะ จะเป็นถ้อยคำหรือข้อความที่แต่งขึ้นเพื่อบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ คุณสมบัติความโดดเด่นเฉพาะตัวค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เรามาดูตัวอย่างคำขวัญกันนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูยกตัวอย่างคำขวัญของ จังหวัดอะไรดีคะ จังหวัดชลบุรีของเรานะคะ ดูตัวอย่างเลยค่ะ ทะเลงาม ข้าวหลามอร่อย อ้อยหวาน จักสานดี ประเพณีวิ่ง ควาย ดูคำคล้องจองเลยค่ะ พยางค์สุดท้ายนะคะดูดูลูกศรที่ครูแปมใช้โยงด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นคำสัมผัสคล้อง คล้องจอง ซึ่งคำขวัญของเราค่ะ จะนิยมเขียนเป็นคำสัมผัสคล้องจอง เพื่อให้สละสลวย และอะไรคะ และจดจำได้ง่ายค่ะ
วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องคำคล้องจองคำขวัญกันไปแล้วนะคะ คลิปหน้าค่ะ ครูแปมจะนำเรื่องอะไรมาฝากเด็กๆนั้น อย่าลืมติดตามครูแปมด้วยนะคะ วันนี้ครูแปมขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย